เอาครับมาดูครับสหรัฐลองยิงเลยลูกนี้โอ้โหเข้าครับโอ้โหบอลมันตกแล้วมันกระเด้งโดนพื้นสนามโอ้โหเข้าเฉยเลย1-1ครับพีทีประจวบตีเสมอได้สำเร็จ
กะจังหวะยากครับดูครับตรงนี้ยิงแล้ว บอลตกตรงหน้าโอ้โหแล้วกระดอนหนีเห็นเลยครับ
ใช่ครับด้วยพื้นสนามไงครับตรงนั้นมันไม่เรียบ
นั่นแหละครับ
กลับมารับบอลคืนอีกทีหนึ่ง แทงยัดไปข้างหน้าเลยครับลูกนี้ยังไม่ผ่านคราวเดียว แล้วจอมาโจโอ้ยิงจากกลางสนามแล้วเข้าเลยครับโอ้โหสุดยอด ว่าจังหวะ เหมือนไม่มีอะไรครับแต่ว่า โอ้โหจอห์น บาจโจ้ครับ ไหวพริบสุดยอดครับ
ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจากบอลที่ฝั่งเมืองทองขึ้นเกมซะด้วยซ้ำครับพิชาเกี่ยวบอลลูกนี้ไม่ ติดเท้าโอ้โหบาจโจ้ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ จับแล้วยิงจังหวะเดียวเลยนะครับ โอ้
เบนจามินต้องย้อนหลังกลับมาไปที่เตียโก้ ตั้งป้อมแล้วเปิดเข้ามามงสกัดมาเข้าทางอองทูมงย้อนกลับมาแล้วซัดลูกนี้เอ้าเรียบร้อย 1-1 ครับโอ้ยังคมครับเบนจามินเดวิสดูตรงอ่องทูนี่แหละครับมาเรียบร้อยไม่ล้ำครับ
ใช่ก็ปกติดีทุกคนครับการยืนตำแหน่งไม่มีปัญหาอะไรครับโอ้โหแล้วยิง แสกหน้ากรกฎ เสียบคานเข้าไปเลยครับ
เจตภาเข้าในมา เลือกมาให้กับพาทริก กุสตาฟส์สันโอ้โหเฉียบขาดมากครับ 1-0 ที่บีจีขึ้นนำ
โชว์ความคมเลยครับโอ้โหพาทริก ปูเป๊ะเลยครับ ทำประตูในไทยลีกได้2เกมติดครับพาทริก
บอกว่านี่ขนาดไม่ถนัดนะครับ
ใช่ครับ
จักรพันธ์ ให้มาครับธนวัฒน์ ลองซัดไกลบอลฉลับมาเข้าไปเลยครับโอ้โห1-1ครับ มาจากครึ่งแรกกำลังจะจบด้วยการที่เจ้าบ้านตามหลัง 0-1 ครับกลายเป็นว่ากำลังจะจบที่ 1-1 จากขวาของธนวัฒน์นะครับ
เดี๋ยวดูครับ จากทางซ้ายที่ลำเลียงบอลเข้ามาถึงตรงกลางสนามแตะยิงร่วม30หลาได้และบอลมันฉลับนะครับ โอ้กลายเป็นว่าบอลที่ฉลับวิกเตอร์ครับ